สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาพบกับบทสรุปเกมขึ้นหิ้งอันดับหนึ่งของเครื่อง Super Famicom แต่นแต่ และนี่คือตำนานเซลดา ด้วยเวทมนต์อันชั่วร้ายของอากานิม ได้เริ่มทำให้ลูกหลานนักปราชญ์ทั้งเจ็ดหายไปคนแล้วคนเล่า และแล้วโชคชะตาของเจ้าหญิงเซลดาก็มาถึง ช่วยด้วย ช่วยด้วย Help me ช่วยฉันด้วย ถึงเวลาแล้ว ชาร์จพลัง ปิ้ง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 พวกเจ้าโดนผนึกไว้แล้วฮ่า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  ช่วยด้วย ช่วยฉันด้วย ฉันอยู่ในคุกใต้ดินของปราสาท ช่วยฉันด้วย พ่อมดอากานิมได้ทำบางอย่างกับเด็กสาวคนอื่นๆที่หายไป ตอนนี้เหลือแต่เพียงฉัน ช่วยด้วย Help me ช่วยด้วย ช่วยด้วย ริง เดี๋ยวลุงจะไปเซเว่นแป๊บ อย่าออกจากบ้านเด็ดขาด ลุงจะกลับมาในตอนเช้า เฮ้ย อะไรเนี่ย เอาตะเกียงก่อน รีบตามลุงไปดีกว่า อะไรเนี่ย กระโดดปั๊บวิ่ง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 ลุงหายไปไหนเนี่ยวิ่ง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 ว้าลุงหายไปไหนอ๋อ สุดทางแล้ว ว้าว ได้กุญแจแล้ว นั่นเจ้าหญิงเซลดานี่ ไขประตูก่อน ขอบคุณมากนะริง เธอเป็นผู้มีพระคุณต่ออาณาจักรไฮรูของเรา และนี่คือบทสรุป The Legend of Zelda: A Link to the Past โดยภายในเล่มจะพบกับข้อมูลตัวละคร บอส ศัตรูต่างๆ ข้อมูลไอเทม จุดเก็บชิ้นส่วนหัวใจครบทุกชิ้น ทั้งในโลกแห่งแสงและโลกมืด พบกับการดำเนินเรื่องภายในเกมทั้งหมด หมดปัญหาการเล่นที่หลงทางไปมาอีกแล้ว คุณจะพบกับแผนที่ภายในดันเจียนแบบจัดเต็ม ในทุกๆดันเจียน ให้คุณสนุกสนานไปกับเกม สั่งซื้อวันนี้พร้อมของแถมแบบจัดเต็ม โปสเตอร์ทั้งสามแผ่น แผนที่โลกแห่งแสง แผนที่โลกมืด และสุดท้าย โปสเตอร์เซลดาสุดชิคยิงธนู ยังไม่หมด สั่งซื้อตอนนี้ยังแถมที่คั่นหนังสือให้อีกหนึ่งอัน ของแถมแบบจุกๆ จัดกันได้แล้ววันนี้